สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็พบกับ Smart Thai Life ใน อี พี ใหม่อีกแล้วนะครับ กีฬาประจำชาติไทยนะครับที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์นะครับและผมเชื่อว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่จะต้องนึกถึงก็คือตะกร้อใช่ไหมครับ ตะกร้อเนี่ยมีบทบาทที่เข้ามายังประเทศไทยเนี่ยตั้งเมื่อสมัย หนึ่งถึงสองร้อย ปีผ่านมาแล้วนะครับแต่ทีนี้ประวัติของตะกร้อนะครับที่ไปที่มาเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ Smart Thai Life จะเล่าให้ฟังครับ เซปักตะกร้อหรือการแข่งกีฬาตะกร้อเป็นการละเล่นของไทยมาตั้งแต่โบราณแต่ยังไม่มีหลักฐานแน่นอนว่ามีมาตั้งแต่สมัยใดคาดว่าราวๆต้นรัตนโกสินทร์ประเทศอื่นที่ใกล้เคียงก็มีการเล่นตะกร้อในรูปแบบคล้ายๆกัน คนเล่นก็ไม่จำกัดจำนวนอาจจะเล่นเป็นหมู่หรือเดี่ยวก็ได้ตามลานที่กว้างพอสมควร ตะกร้อในสมัยเดิมนะครับเป็นตะกร้อที่ใช้หวายถักเป็นลูกตะกร้อไม่ใช่ตะกร้อที่เป็นลูกพลาสติกอย่างในปัจจุบันนะฮะในการค้นคว้าหาหลักฐานเกี่ยวกับแหล่งกำเนิดกีฬาตะกร้อในอดีตนั้นยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้อย่างชัดเจนนะครับว่าตะกร้อนั้นกำเนิดมาจากที่ใดนะครับจากการสันนิษฐานก็คงจะได้หลายเหตุหลายผลดังนี้ฮะประเทศพม่าเมื่อราวๆพศสองพันสามร้อยสิบก็เป็นช่วงที่เราเสียกรุงพอดีนะครับพม่ามาตั้งค่ายอยู่ที่โพสามต้น แล้วทีมทหารของพม่าเองก็มีการเล่นกีฬาเซปักตะกร้อขึ้นซึ่งภาษาพม่าเขาเรียกว่าชิงลง ส่วนทางมาเลเซียก็ประกาศบอกว่าตะกร้อนั้นเป็นกีฬาของประเทศมาลายูเดิมซึ่งก็เป็นรากฐานของประเทศมาเลเซียในปัจจุบันเขาเรียกว่าซีปักกาลานะฮะคำว่าลากาหรือว่ากาลานั้นหมายถึงตะกร้า ส่วนทางฟิลิปปินส์ก็นิยมเล่นมานานแล้วเหมือนกันเขาเรียกว่าไซปัก ส่วนในประเทศจีนครับอันนี้ห่างออกไปนะฮะก็มีกีฬาคล้ายๆตะกร้อเหมือนกันแต่เป็นการเตะตะกร้อชนิดที่เป็นลูกหนังปักขนไก่ ในปัจจุบันก็ยังมีการเล่นกีฬาลักษณะนี้อยู่นะครับตามลานกว้างหรือว่าสวนสาธารณะทั่วไป ในพงศาวดารจีนเชื่อว่าชาวจีนกวางตุ้งที่เดินทางไปตั้งรกรากในประเทศอเมริกานั้นได้นำกีฬาตะกร้อขนไก่ชนิดนี้ไปเผยแพร่แต่เรียกว่าเต็กโกนะครับซึ่งหมายถึงว่าการเตะลูกขนไก่ ส่วนเกาหลีก็มีลักษณะของการเล่นตะกร้อหรือว่าการเล่นกีฬาคล้ายๆกับของจีนเช่นกันแต่ลักษณะของลูกตะกร้อนั้นแตกต่างออกไปจะใช้ดินเหนียวห่อด้วยผ้าสำลีแล้วเอาหางไก่ฟ้าปัก ในประเทศไทยเราเองก็นิยมเล่นกีฬาตะกร้อมายาวนานนะครับอย่างที่ได้เรียนไป เชื่อกันว่าตะกร้อนั้นเข้ามาแล้วก็เริ่มนิยมในประเทศไทยในช่วงสมัยรัชกาลที่สอง นะครับดังในพระราชนิพนธ์เรื่องอิเหนาของรัชกาลที่สองที่กล่าวว่ามีบางตอนนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเล่นตะกร้อแล้วก็แสดง รูปแบบหรือว่าลักษณะของการเล่นตะกร้อให้ได้เห็นนะฮะและที่ระเบียงพระอุโบสถวัดศรีรัตนศาสดารามหรือว่าวัดพระแก้วก็เขียนชัดเจนนะครับซึ่งมีการเขียนเรื่องของรามเกียรติ์แล้วก็มีภาพของทีมงานหรือว่าทหารของพระรามนั้นมีการเล่นเซปักตะกร้อด้วยนะครับให้อนุชนรุ่นหลังได้รับรู้ว่ากีฬานี้มีมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับความหมายของคำว่าตะกร้อตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จำกัดความเอาไว้ว่าเป็นลูกกลมสานด้วยหวายเป็นตาสำหรับเตะ และนี่ก็คือประวัติกีฬาตะกร้อนะครับที่เข้ามาในประเทศไทยแล้วก็ประวัติของกีฬาตะกร้อที่มีที่ไปที่มาอยู่ในต่างประเทศด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะพบกับประวัติอะไรนั้นไปติดตามกันครับขอบคุณครับ